ที่รัฐบาลพยายามจะเอามาโชว์เป็นความสำเร็จว่า วันเดียวมีคน ลงทะเบียนได้สแกนหน้าได้มากกว่าหกล้านคน แต่ปัญหาไม่ได้อยู่ตรงนั้นครับ สุดท้ายแล้วการแจกเงินดิจิทัลนี้มันจะเป็นการถ่ายเทเงิน เข้าไปในกระเป๋าของเจ้าสัว วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมา สิ่งที่ทักษิณพูดสิ่งที่เศรษฐาพูดสิ่งที่อุ๊งอิ๊งพูดหรือสิ่งที่คนในพรรคเพื่อไทยพูด ไม่เป็นจริงอย่างที่พูดสักอย่าง การกระทำกับคำพูด สวนทางกัน มันจึงทำให้ภาพลักษณ์ ของทักษิณพรรคเพื่อไทยเนี่ย เสียหายย่ำแย่ที่สุด และฝั่งอนุรักษ์นิยมเขาก็ทราบเรื่องนี้ดี กลไกของ การเมืองแบบอนุรักษ์นิยมไม่ว่าจะเป็น สำนักข่าวกองมหาดไทย ซึ่งอยู่ใกล้ชิด กับการปกครองส่วนภูมิภาคตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้าน กำนันนายอำเภอผู้ว่าราชการจังหวัด เขาก็ได้ประเมิน ความรู้สึก ของประชาชน ต่อ รัฐบาลเพื่อไทย ต่อทักษิณต่อนายเศรษฐาและก็ต่อนางสาวอุ๊งอิ๊ง ว่าพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเนี่ย เขามอง เขารู้สึก กับ พรรคเพื่อไทยทักษิณเศรษฐาอุ๊งอิ๊งอย่างไร นอกจากนั้นแล้วเขายังได้ใช้ หน่วยงานข่าวกรองของ ฝ่ายความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นสำนักข่าวกรองกองทัพบกสำนักข่าวกรองกองทัพอากาศหรือแม้กระทั่งสำนักข่าวกรองกองทัพเรือให้ประเมินทัศนคติ ประเมินความรู้สึก ของประชาชน ต่อรัฐบาลปัจจุบัน ต่อผู้นำทางการเมือง ของพรรคเพื่อไทย ไม่ว่าจะเป็นทักษิณ เศรษฐาหรืออุ๊งอิ๊ง เอาข้อมูลสองส่วนมาประกอบกันข้อมูลจากกระทรวงมหาดไทย ข้อมูลจากหน่วยข่าวกองกองทัพบกกองทัพอากาศกองทัพเรือเอามาประเมินกันก็ออกไปในทิศทางเดียวกันว่า กระแสความนิยม ของทักษิณ ของพรรคเพื่อไทยของเศรษฐา และของอุ๊งอิ๊ง ตกต่ำลง ในอัตราก้าวหน้า ก็คือตกลงไม่ ไม่น้อยตกลงมากมากมาก และยังมีการประเมินกันว่าหากมีการสำรวจความนิยมของนายเศรษฐาทวีสิน และพรรคเพื่อไทย ในอีกสามเดือนข้างหน้าของ สำนักโพนิด้าเนี่ย ตัวเลขจะเหลืออยู่ตัวเดียว นั่นหมายความว่า เศรษฐาจะมีความนิยมต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ และพรรคเพื่อไทยจะมีความนิยมต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ รูดมหาราชครับล่วงชนิดที่ ฉุดไว้ไม่อยู่ แต่สิ่งที่ทำให้เกิดความละลาละลัง ว่าจะทำอย่างไรดีกับกรณีนี้ มันละลาละลังมาหลายครั้ง ตัดสินใจไม่ได้สักทีว่าการกำจัดทักษิณและพรรคเพื่อไทยนี่ มันจะมีประโยชน์ต่อการเมืองของฝั่งอนุรักษ์นิยม อย่างไรนี่เขายังตัดสินใจไม่ได้ครับ ตั้งแต่ตัดสินใจอุ้มชูทักษิณ สั่งให้สมาชิกวุฒิสภาโหวตให้เศรษฐาเป็นนายก อุ้มชูทักษิณ ปกป้องทักษิณ ไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียว ตามที่ได้รับแจ้งจากฝั่งที่ประเมินว่า จะได้รับความชื่นชมจะได้รับ ความศรัทธาเพราะได้สร้างความปองดองขึ้น แต่กลายเป็นว่า สิ่งที่คาดหมายว่าจะได้รับความชื่นชม จะได้รับความศรัทธา กลายเป็นเรื่องตรงกันข้าม มีแต่คำต่อว่าต่อขานมีแต่การถมถุย ไอ้เรื่องที่จะชื่นชมยินดีกับการ สร้างความปองดองโดยทักษิณไม่ติดคุกเลยแม้แต่วันเดียวเนี่ยกลายเป็นความเสียหายทางการเมือง อย่างประเมินไม่ได้ ขาดทุนป่นปี้ครับขาดทุนป่นปี้ทางการเมือง แต่ ทางฝั่งของทักษิณก็พยายามที่จะส่งสัญญาณว่าขอให้เขาได้มีเวลาทำงาน ขอให้รัฐบาลเพื่อไทยได้มีเวลาทำงาน ได้มีเวลาในการที่จะใช้นโยบายใช้ความเจนจัดทางการเมืองและใช้การตลาด ของพรรคเพื่อไทยที่เคยครองแชมป์ตลาดทางการเมืองลำดับหนึ่งเนี่ย ฟื้นความรู้สึกของพี่น้องประชาชน ให้กลับมาศรัทธา ให้กลับมาศรัทธา พรรคเพื่อไทย เศรษฐาทวีสิน อุ๊งอิ๊งชินวัตรและ ศรัทธาทักษิณอีกครั้งหนึ่ง เวลาก็ถูกทิ้งทอดไปครับยาวไปเรื่อยๆแต่สิ่งที่มันสะท้อนกลับมา จากพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ มันไม่ใช่ความศรัทธาครับ มันกลายเป็นความไม่เชื่อถือ กลายเป็นเรื่องสิ้นศรัทธา กลายเป็นความรังเกียจสุดท้าย อยากจะทุบทำลายพรรคการเมืองอย่าง พรรคเพื่อไทย ไม่ให้อยู่ใน วงจรทางการเมืองของประเทศ นี่คืออารมณ์ของประชาชนมันเริ่มเดินหน้าไปสู่อย่างนั้นซึ่ง เขาก็ รู้ว่าสิ่งที่คาดการณ์ ว่า พรรคพลังประชาชน ที่ต่อเนื่องมาเป็นพรรคเพื่อไทย ยิ่งลักษณ์ชินวัตรสามารถฟื้นกระแสพรรคเพื่อไทยขึ้นมาได้ พรรคไทยรักไทยถูกยุบต่อมาเป็นพลังประชาชนพรรคพลังประชาชนสามารถที่จะฟื้น ความศรัทธากลับคืนมาได้ ไม่เป็น ในอดีต กลุ่ม Deep State และ Think Tank ของเขานะครับ ได้ประเมินและสรุปกันว่าการตระบัดสัตย์ของ พรรคเพื่อไทยเที่ยวนี้นี่ เป็นความเสียหายทางการเมืองอย่างร้ายแรงที่สุด เป็นความเสียหายทางการเมืองที่ไม่อาจที่จะหาอะไรมาชดเชยได้ นอกจากนั้นแล้ว เขาได้ประเมินการตัดสินใจ ของทักษิณชินวัตร การประเมินการตัดสินใจของทักษิณชินวัตร ตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน ประเมินได้เป็นผลสรุปว่า เมื่อไรก็ตาม ที่ ทักษิณ มีอำนาจ ทักษิณจะตัดสินใจทางการเมืองผิดพลาดตลอด แต่ข้อดีของทักษิณ ในการตัดสินใจทางการเมือง กลายเป็นว่า เมื่อไหร่ก็ตาม ที่ทักษิณหมดอำนาจ การตัดสินใจการพลิกเกมขึ้นมา สู่ อำนาจทางการเมืองอีกครั้งหนึ่งของทักษิณ กลับทำได้ดี นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราจะต้อง หยิบยกขึ้นมา เพื่ออธิบาย ให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจ การประเมินกระแสของ พรรคเพื่อไทยทักษิณและเศรษฐา ซึ่งหลายคนก็ เห็นตรงกันแล้วครับ ไม่มีใครแย้งเรื่องนี้ว่า กระแสของทักษิณกระแสของพรรคเพื่อไทยและกระแสของเศรษฐานั้น เดินหน้าไปสู่ความตกต่ำ ในสถานการณ์ข้างหน้า ไม่มีสถานการณ์ใดไม่มีนโยบายใด ที่จะทำให้ ทักษิณ พรรคเพื่อไทยและเศรษฐา ฟื้นความเชื่อมั่น ให้กับพี่น้องประชาชนได้เลย ไม่ว่าจะกรณี เรื่องเงินดิจิทัลสุดท้ายจะกลายเป็น กระแสติดลบและจะทำให้พรรคเพื่อไทย ดับศูนย์ไปจากการเมืองไทย เพราะขณะนี้ความรู้สึกของพี่น้องประชาชนตั้งแต่ลงทะเบียนตั้งแต่สแกนหน้าที่รัฐบาลพยายามจะเอามาโชว์เป็นความสำเร็จว่า วันเดียวมีคน ลงทะเบียนได้สแกนหน้าได้มากกว่าหกล้านคน ก็เอามา เป็น ความสำเร็จแต่ปัญหาไม่ได้อยู่ตรงนั้นครับ ปัญหาอยู่ที่ว่าสุดท้ายแล้ว การแจกเงินดิจิทัลนี้มันจะแจกไม่ได้ สุดท้ายแล้วการแจกเงินดิจิทัลนี้มันจะเป็นการถ่ายเทเงิน เข้าไปในกระเป๋าของเจ้าสัว เพราะสิ่งที่พี่น้องประชาชนต้องการตอนนี้เขาไม่ต้องการมาม่าปลากระป๋อง เขาไม่ต้องการ ผงซักผ้า ยาสระผมยาสีฟันน้ำยาล้างจาน ครีมนวดผม เขาไม่ต้องการน้ำปลาเขาไม่ต้องการซอสปรุงรส เขาต้องการเงินสด เพื่อที่จะเอาไป ดำเนินการแก้ปัญหา ที่มีในชีวิตของพี่น้องประชาชนเขาต้องการเอาเงินสดนั้นถ้าในครอบครัวนั้นมีสองคนมีแฟนกับมีสามีกับแม่ยังไม่มีลูกเนี่ย ก็จะได้เงินสองหมื่น ถ้าเป็นเงินสดสองหมื่น เขาก็จะสามารถที่จะไปใช้หนี้ไปใช้จ่ายค่าไฟจ่ายค่าผ่อนรถ ไปซื้อส้มตำปิ้งไก่ไก่ย่างปลาดุกย่างไปซื้อลาบไปซื้อ น้ำพริกอ่องไปซื้อน้ำแกงไตปลาไปตลาดเงินมันก็จะฟุ้งมันการมันคือการเติมเงินลงไปในระบบจริงๆแต่ไอ้ดิจิทัลเนี่ยมันเป็นการเอาเงินไปเอาเงินบาทไปแลกมาเป็นดิจิทัล เอาดิจิทัลไปซื้อของของเจ้าสัว เจ้าสัวที่ผลิต สินค้าจะได้เงินส่วนใหญ่จากโครงการนี้ไป มันไม่เกิดการหมุนเงินครับมันเป็นการเทเงิน ที่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศเนี่ยไปเป็นหนี้ แล้วก็เทเงินก้อนนั้นไปให้เจ้าสัวไอ้นักการเมืองชั่วจะไปแบ่งกับเจ้าสัวหรือไม่ผมไม่ทราบ แต่ สินค้าที่เข้าร่วมโครงการ เขาให้ดิจิทัลมาหมื่นหนึ่ง ราคาสินค้ามันก็อยู่เฉลี่ยประมาณ สองพัน ไม่เกิน สี่พัน บาท ต้นทุนมีแค่นี้ครับกำไรเห็นเห็นกำไรเน็ตเน็ต ก็ตกอยู่ประมาณ เจ็ดพัน หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาท เราเสียเงิน ไปแลกดิจิตอลหมื่นหนึ่งแต่เราได้สินค้าเราเสียเงิน หนึ่งหมื่น บาทจากที่เราไปเป็นหนี้ เอาไปแลกเป็นดิจิตอลแต่เราได้สินค้ามามีมูลค่าประมาณ สามพัน บาทแต่เราต้องเป็นหนี้ หนึ่งหมื่น นี่คือความอัปยศ ที่จะนำพาหายนะมาสู่ประเทศไทยในอนาคต และไปภาคภูมิใจ ว่าพี่น้องประชาชนลงทะเบียนดิจิทัล ก็แจกเขานี่ครับ เขาก็ต้องเอาก็ต้องรักษาสิทธิ์เพราะยังไงยังไงก็ต้องใช้หนี้อยู่แล้ว <laughs> เมื่อคืนคุยกับคนที่เขาลงทะเบียนเขาบอกว่ายังไง มันก็ต้องไปใช้หนี้มันอยู่แล้วก็เอาซะหน่อย มันเอาของมูลค่า สามพัน บาทมาขายให้เรา หนึ่งหมื่น บาท ก็ไม่เป็นไรเพราะยังไงก็ต้องใช้หนี้อยู่แล้วก็ต้องเอาถามว่า แล้วชื่นชมไหมล่ะไม่ มันทำอย่างนี้มันเอาเปรียบประชาชน เขาสรุปกันอย่างนี้นะครับว่าโครงการแจกเงินดิจิทัลคือการเอาเปรียบประชาชน ยังไงประชาชนก็ต้องไปใช้หนี้อยู่แล้ว ต้องจ่ายต้องเป็นหนี้หมื่นหนึ่งแต่ได้ของมาสามพัน ยังไงก็เอาเพราะยังไงก็ต้องใช้หนี้หมื่นหนึ่ง บวกดอกเบี้ย อาจจะต้องใช้หนี้เกือบสามหมื่นบาทต่อหนึ่งหมื่นบาท นี่ไงครับสิ่งที่ เป็นความคิดของประชาชนตอนนี้ มันจึงไม่มีความชื่นชมในโครงการแจกเงินดิจิทัลเลยไม่มีจริงๆครับนี่คือสิ่งที่ ผม มาบอกกับพี่น้องว่าไอ้ที่เขากำลัง ตีปีกดีใจว่ามีคนลงทะเบียนเยอะ มันไม่ใช่ ถ้าเราจะเป็นหนี้กันทั้งประเทศเนี่ยสี่แสนห้าหมื่นล้านอาจจะถึงห้าแสนล้านนี่ก็เอาเงินพวกนี้มาแจกให้ประชาชนเป็นเงินสดเลยไม่ดีกว่าหรือ ถ้าครอบครัวเขามีสี่คนอายุสิบหกปีขึ้นไปมีสี่คน คุณสมบัติได้เขาก็ได้เงินสี่หมื่นเงินสี่หมื่นก็สามารถที่จะไปใช้หนี้ใช้สินเลี้ยงชีพไปได้ เขาจะไปทำอะไรก็เป็นเรื่องของประชาชนสิครับเพราะเป็นหนี้แล้วนี่สุดท้ายไม่ใช่ครอบครัวนายเศรษฐาไม่ใช่ครอบครัวของทักษิณนะจะมาใช้หนี้ประชาชนนะมาใช้หนี้ ก็ให้เขาไปสิครับถ้าจะแจกแล้วจะเอาให้มันวิบัติหายนะกันก็แจกเป็นเงินสดไปเลย ให้มันรู้แล้วรู้รอด อันนี้เอาประชาชน ไปเป็นหนี้แล้วตอนนี้พยายามที่จะเอารายชื่อของพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนเนี่ย มาเป็นตัวประกันแล้วก็บีบ ให้ฝ่ายกฎหมายไม่ว่าจะเป็นธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ว่าจะเป็น องค์กรต่างๆที่เขาเตรียมจะฟ้องเอาผิดคณะรัฐมนตรีนี่ยอมเพราะว่าประชาชนลงทะเบียนแล้วประชาชนอยากได้เอานี่ไปอ้างเขาเรียกว่าจับประชาชนเป็นตัวประกัน ถ้ามันจะจับประชาชนเป็นตัวประกันมันก็จ่ายเงินสดมาให้กับประชาชนซะเลยสิไม่ดีกว่าเลยครับ จะมาต้องเอาเงินบาท ไปแลกเป็นดิจิทัลเอาดิจิทัลมาแจกแล้วเอาดิจิทัลไปแลกเป็นเงินบาททำอย่างนี้มัน มีประโยชน์แอบแฝงเนี่ย ไม่ตรงไปตรงมาเนี่ย มันต้องเงินสดครับ ถ้ามันจะหายนะกันแล้วก็เอาเงินสดให้ประชาชนซะเขาจะได้ไปทำอะไรก็ให้เขาไปทำ บางคนครอบครัวมีห้าคนมีคุณสมบัติได้ทั้งห้าคนเขาก็ได้ห้าหมื่นนะครับ ก็ต่อชีวิตเขาไปได้อีก ตอนนี้ประชาชนยิ่งขาดเงินอยู่จะให้เขาได้แต่มาม่าปลากระป๋อง ให้ได้แต่ ผงซักผ้ายาสระผมสบู่ยาสีฟันน้ำยาล้างจาน น้ำยาปรับผ้านุ่ม จะให้เขาได้แค่นี้เหรอ จะให้เขาได้แต่ซอสน้ำปลาอย่างนี้เหรอ มันอะไรกันเนี่ย นี่คือสิ่งที่ประชาชนกำลังตั้ง ข้อสงสัย แต่ถามว่าประชาชนเอาไหมเอาครับ <laughs> เพราะยังไงก็เป็นหนี้แล้วแต่ผมยืนยันนะผมไม่เอาไม่สมัครด้วย เอาละครับนี่ไงที่เขาประเมินว่าทำแล้ว มันจะฟื้น แต่จริงๆแล้วขณะนี้ พี่น้องประชาชนทั้งประเทศ เขามองว่า ทักษิณ พรรคเพื่อไทย และนายเศรษฐาทวีสิน คือนักฉวยโอกาสทางการเมือง ฉวยโอกาสทางการเมืองเพราะหลอกลวงมาตลอดเนี่ยครับ จนป่านนี้เป็นรัฐบาลหนึ่งปีแล้ว ที่ตะโกนแหกปากบนเวทีว่าครอบครัวไหนมีรายได้ไม่ถึง สองหมื่น บาท รัฐบาลจะเติมให้เต็ม สองหมื่น บาทแหกปากมาตั้งแต่ตอนเลือกตั้งจนป่านนี้ทำหรือยัง ทำหรือยังยังไม่ทำครับ และไม่พูดถึงอีกเลย จะต้องให้ ยี่สิบล้านครัวเรือนมีรายได้ สองแสน ทำหรือยัง ยังไม่ทำครับ ดังนั้นเนี่ย เมื่อประชาชนมองว่า ทักษิณ พรรคเพื่อไทย และเศรษฐานี่คือนักฉวยโอกาสทางการเมือง หาผลประโยชน์ระยะสั้นเอาประโยชน์เฉพาะหน้า แก้ตัว หลอกต้มประชาชนไปวันๆเนี่ย มันจะมีคนที่ไหนไปเชื่อครับ เขาก็ไม่เชื่อไง แต่สิ่งหนึ่ง ที่มันอยู่ในหัวใจทักษิณตลอด และทักษิณเชื่อ เพราะทักษิณเชื่อว่า ผู้มีอำนาจที่ทำการเมืองหลังฉากอยู่นี้ยังหนุนทักษิณร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ยังหนุนทักษิณร้อยเปอร์เซ็นต์ ทักษิณเชื่อ อย่างนั้น แต่ความเป็นจริงมันก็ได้พิสูจน์แล้วนี่ครับ วันที่ยี่สิบเจ็ด ดอดไปยื่นขออนุญาตไปต่างประเทศ นี่ไม่รู้ว่านักกฎหมายที่อยู่ข้าง ทักษิณชินวัตรนี่มันรู้หรือเปล่าว่าสถานะตอนนี้ทักษิณชินวัตรคือนักโทษยังไม่พ้นโทษมันจะขออนุญาตไปต่างประเทศได้ยังไงยังเป็นนักโทษอยู่ อยู่ในระหว่างพักโทษมันขออนุญาตไปต่างประเทศไม่ได้นี่ประการที่หนึ่ง ประการที่สอง ทักษิณอยู่ในระหว่างประกันตัวในฐานะเป็นจำเลยในคดีความผิดกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งเป็นกฎหมายเกี่ยวกับความมั่นคงของรัฐ และผู้ต้องหา จำเลย ทั้งผู้ต้องหาทั้งจำเลย ใน คดีที่ถูกฟ้อง ถูกกล่าวหาว่ามีความผิด กฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองร้อย ละเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ ศาลไม่ให้เดินทางออกนอกประเทศ